กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ไม่แปลกใจทำไมเด็กไทยอยากย้ายประเทศขอบคุณข่าวจากบางกอกบิสนิว .com ครับ เรือแก้รัฐธรรมนูญหมุนในวังน้ำวนคำวินิจฉัยของศาลคือทางออกหรือทางตันของบ้านเมืองกันแน่หรือว่านักการเมืองเอามาเล่นกันจนกลายเป็นทางตัน ยิ่งเห็นการเมืองบ้านเราที่นักการเมืองเขาเล่นกันแล้วยิ่งไม่แปลกใจว่าทำไมเด็กไทยอยากย้ายประเทศเพราะขนาดผู้ใหญ่วัยอีกไม่นานจะลงโลงอย่างผมก็ยังไม่อยากจะอยู่ประเทศนี้ไม่ใช่ไม่รักเมืองไทยแต่ไม่อยู่เพื่ออยากรับรู้ความห่วยไร้สาระแหลกเหลวเละเทะทุกวงการเป็นข่าวอื้อฉาวแทบไม่เว้นแต่ละวันถามว่าวันนี้วงการอะไรของประเทศไทยที่เป็นที่พึ่งหวังได้บ้าง ส่องดูขบวนพาเหรดล้อการเมืองของฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์และจุฬาก็คงจะได้เห็นอารมณ์ความรู้สึกของคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญจะว่าไปเรื่องรัฐธรรมนูญมันช่างสะท้อนทุกมิติของความเป็นประเทศไทยคนไทยนักการเมืองไทยเหมือนที่มีบางคนเคยพูดเอาไว้ว่าประเทศไทยนี้มีดีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวมีคนไทยโดยเฉพาะนักการเมืองไทยอาศัยอยู่ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยเลยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ผมกลับเห็นด้วยกับพรรคประชาชนและต้องยอมรับว่าการริเริ่มแก้ไขหรือจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นอำนาจของรัฐสภาในฐานะตัวแทนประชาชนที่ผ่านการเลือกตั้งมาจริงๆก็เมื่อเขาเห็นว่าควรแก้ตามกติกาที่มันก็ต้องแก้ได้และกติกานั้นก็เขียนว่าถ้าแก้วิธีแก้รัฐธรรมนูญหมวด 15 ก็ต้องผ่านประชามติก่อนนำขึ้นทูลเกล้าผมว่ามันก็แฟร์ดีเมื่อถึงเวลานั้นถ้าผมไม่ชอบโมเดลที่เขาจะตั้งสสร.มาเขียนรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ผมก็ไปโหวตคัดค้านร่างแก้รัฐธรรมนูญและร่วมรณรงค์ไม่ให้ร่างผ่านนี่คือกระบวนการที่ถูกต้องชอบธรรมแล้วแต่วันนี้เรากลับไปเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ว่าจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องถามประชาชนก่อนมาเล่นเกมกันจนเละเทะกลายเป็นว่าศาลมีอำนาจเหนือสภาและควบคุมการกระทำของทุกองค์กรในประเทศนี้ได้จะเอากันอย่างนั้นหรือวันก่อนผมเขียนข้อมูลและทำเป็นภาพกราฟิกเอาไว้หลายคนอ่านและดูกราฟิกแล้วชอบใจผมเลยนำมาแชร์ให้ดูกันอีกรอบเรือแก้รัฐธรรมนูญหมุนในวังน้ำวนนัดประชุมรัฐสภาพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมองค์ประชุมไม่ครบล่มไปเรื่อยๆญัตติค้างสภาแม้องค์ประชุมครบก็ไม่ผ่านสวโหวตไม่ถึง1 ใน 3แม้เลื่อนญัตติส่งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมาสำเร็จและประธานสภาส่งเรื่องไปศาล ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่รับวินิจฉัยให้เพราะไม่ใช่หน้าที่ ส่งกลับมาสภาก็ต้องวัดใจว่าจะกล้าประชุมพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหรือไม่สมาชิกส่วนใหญ่ไม่เข้าประชุมองค์ประชุมไม่ครบเหมือนเดิมวนกันอยู่แบบนี้ สรุปว่าคำวินิจฉัยของศาลสูงในประเทศนี้คือทางออกหรือทางตันของบ้านเมืองกันแน่หรือว่านักการเมืองเอามาเล่นกันจนกลายเป็นทางตัน ถ้าเราถามกลับบ้างว่าแล้ววันนี้ศาลบางศาลรวมถึงศาลพระภูมิบางแห่งมีผลงานหรือคุณค่าอะไรที่ประชาชนต้องกราบไหว้เคารพหรือไม่คำว่ายุติธรรมที่แปลตรงตัวว่ายุติปัญหาด้วยธรรมหรือยุติข้อพิพาทหรือความขัดแย้งอย่างเป็นธรรมนั้นวันนี้องค์กรต่างๆที่มีหน้าที่ได้ทำให้คนไทยทั่วไปรู้สึกแบบนั้นจริงหรือไม่คดีอาจารย์พิรงรองกสทช.แค่เปรยว่าล้มยักษ์ก็ตีความกันเอาเป็นเอาตายถึงขั้นใช้อำนาจหน้าที่โดยทุจริตต้องรับโทษติดคุกไม่รอลงอาญา แต่คดีตู้ห่าวมาเฟียจีนถูกกล่าวหามาเปิดผับอัพยามีภาพเดินตรวจตราลูกน้องโค้งคำนับวันบุกจับพบของกลางท่วมทุกองคาพยพทุกองค์ประกอบของสถานบันเทิงแห่งนี้แทบไม่มีคนไทยเกี่ยวข้องเลยตั้งแต่เด็กรับรถบอยยันผู้จัดการเป็นคนจีนหมดเผลอๆแก้วชามช้อนกระดาษทิชชู่ยังสั่งจากจีนยกเว้นอย่างเดียวก็คือตั้งอยู่บนแผ่นดินไทยบนที่ดินไข่แดงราคาแพงที่สุดของประเทศที่คนไทยไม่มีปัญญาอยู่อาศัยเท่านั้น แต่หลักฐานขนาดนี้ยังบอกว่าเบาเกินไปไม่ใช่องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติสถานบันเทิงที่เปิดให้คนจีนอัพยากันอย่างโจ๋งครึ่มดังข้ามไปถึงเมืองจีนมีบริการไปรับและส่งกลับครบวงจรกลับไม่ใช่องค์กรอาชญากรรม ตัวสถานบันเทิงก็รับโอนล้างหนี้มาจะมาบอกว่าเป็นจีนเทาไม่ได้เขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วยสรุปยกฟ้องทุกข้อหาแถมไม่ขังระหว่างอุทธรณ์แต่คดีคนไทยตาดำๆแค่ขับรถเฉี่ยวชนหรือขโมยของกลับต้องถูกขังเพียงเพราะไม่มีเงินประกันทั้งๆที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินว่าผิดบางคนลูกเล็กต้องอุ้มลูกติดไปเลี้ยงในคุกก็ยังมีให้เป็นที่อเนจอนาถเหลียวดูองค์กรอิสระประธานบางองค์กรถูกถอดถอนก็วิ่งไปพบผู้มีอำนาจคนนู้นคนนั้นมีนายพลคนมีสีทำตัวเป็นนายหน้าจัดแจงนำพาไปพบปะ มีคลิปหลุดออกมาก็อ้างไม่รู้ไม่เห็นหรือถูกหลอกให้ไปบอกตรงๆท่านดำรงตำแหน่งระดับนี้ไม่น่าถูกหลอกและถึงแม้จะถูกหลอกจริงๆถึงหน้าบ้านก็ไม่ควรเข้าไปหรือแม้จะเข้าไปแล้วตามมารยาทแต่เมื่อมีการชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับตัวท่านการถอดถอนท่านท่านก็ไม่ควรคุยควรบ่ายเบี่ยงและรีบลากลับแบบนั้นสิถึงจะเหมาะสมมีเกียรติภูมิเพียงพอที่จะเป็นประธานองค์กรที่มีอำนาจประหารชีวิตคนโกงคนอื่นอย่าให้ประชาชนรู้สึกว่าคนดำรงตำแหน่งสำคัญในบ้านเมืองนี้ก็ไม่ได้ดีกว่าเราแค่โชคดีใส่หัวโขนเป็นผู้มีอำนาจก็ฟาดคนอื่นได้เท่านั้นส่วนชาวบ้านตาดำๆก็ถูกกระทำกันต่อไป หันมามองการเมืองของนักการเมืองกันบ้างเป็นเรื่องที่ไม่อยากพูดถึงเลยจริงๆเพราะแค่ตั้งรัฐบาลข้ามขั้วหักหลังประชาชนก็แย่พอแรงแล้ววันๆยังเอาแต่ทะเลาะกันแทงกันหักหลังกันเองอีกเบื้องลึกเบื้องหลังมูลเหตุไม่ใช่เพื่อชาติเพื่อคนไทยแต่เป็นอำนาจและผลประโยชน์ก้อนใหญ่ที่ต่อรองกันไม่ลงตัวล้วนๆวันๆแทนที่ประชาชนจะได้ติดตามข่าวสารว่าบ้านเมืองจะพัฒนาไปทางไหนจะใช้อินเทอร์เน็ตฟรีอย่างปลอดภัยได้อย่างไรจะมีแพลตฟอร์มขายสินค้าของคนไทยที่ไม่ถูกเอาเปรียบไม่ถูกทุ่มตลาดได้เมื่อไหร่จะมีรถไฟความเร็วสูงรถไฟฟ้าราคาถูกให้โดยสารกันได้จริงไหมกี่โมงถึงจะมีอากาศบริสุทธิ์ให้หายใจไม่ต้องกินฝุ่น PM 2.5 แต่พวกเราต้องกลับมานั่งฟังนักการเมืองด่ากันแทงกันอีแอบบ้างหน้าตัวเมียบ้างหิ้วปี๊บเย้ยกันบ้างมันช่างน่าอนาจใจพรรคการเมืองของพวกท่านมาผสมพันธุ์กันเพื่อขวางพรรคส้มก็ไปสามัคคีทำภารกิจของท่านให้เรียบร้อยเหมาะสมตามสมควรใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่มาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในแนวทางที่พรรคส้มเขามองข้ามหรือดูถูกดูแคลนแต่ที่ไหนได้ไปไปมาๆกลับฟัดกันเองเหมือนแย่งชามข้าวแถมยังหวงก้างไม่ให้คนอื่นเข้ามาร่วมแชร์อำนาจ พรรคประชาชนซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่นั้นไม่รู้ว่ามีดีแค่ไหนความสามารถเป็นอย่างไรแต่ความตั้งใจก็ยังมีให้เห็นโดนแกล้งโดนทุบโดนเตะตัดขาล้มแล้วล้มอีกก็ยังลุกแล้วเดินต่อในทิศทางเดิมก็น่าให้เขาได้ลองทำดูบ้างแต่สุดท้ายก็โดนพวกหวงก้างกอดชามไว้กินเองส่วนประชาชนคนไทยถูกกันอยู่นอกวงนี่คือปัญหาของประเทศไทยที่พังแล้วทุกระบบทั้งการเมืองในสภาในพรรคการเมืองคลิปอะไรที่หลุดออกมาไม่มีพูดเรื่องบ้านเมืองมีแต่เรื่องผลประโยชน์ความเหลวแหลกเละเทะลามไปทุกวงการเมื่อก่อนแวดวงราชการศาลองค์กรอิสระยังเป็นที่พึ่งหวังได้บ้างแต่วันนี้ปิดฉากรูดม่านพังกันไปหมดแล้ว ตัวอย่างที่เห็นชัดที่สุดและสะท้อนความเป็นไทยยุคตกต่ำมากที่สุดคือปัญหาไฟใต้กองทัพไทยสู้กับโจรที่ไม่มีแม้อาวุธต้องปล้นปืนทหารเอามารบกับทหารตำรวจนี่สู้กันมา 20 กว่าปีอย่าว่าแต่รัฐไทยจะมีแววชนะเพราะวันนี้แค่ยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ยังไม่มีทะเลาะตบตีกันอยู่เลยแว่วว่ารองภูมิธรรมตั้งคณะทำงานชุดเล็กนำโดยพลเอกนิพัทธ์ทองเล็กอดีตปลัดกลาโหมประชุมวงปิดเพื่อให้เปิดใจกันทุกภาคส่วนบทสรุปที่ได้ก็คือต่างฝ่ายต่างโทษกันมีแต่คนสั่งไม่มีคนทำมีแต่คนเอางบแต่ไม่มีคนเอางานอัตราขอวันทวีคูณยังบานแต่ตำรวจทหารอส.ที่ตายทุกวันกลับไม่ได้วันทวีคูณมีคนบอกผมว่าสถานการณ์ประเทศแบบนี้มันช่างนำพาไปสู่บรรยากาศเพลงมาร์ชใกล้ดังเมื่อทุกระบบพังทุกองค์กรหวังอะไรไม่ได้เคยมีคนบอกกับผมเรื่องโมเดลองค์กรอิสระเป็นอัมพาตวันนี้มันได้เริ่มขึ้นแล้วที่ปปช.และกกต.
ข่าวแว่วว่าเลขาอาจประเมินไม่ผ่าน อย่าทำเป็นเล่นไป เมื่อแดงขัดแย้งน้ำเงินแล้วเมินส้มเปรี้ยว ระวังสีเขียวจะเป็นตายอยู่อีกรอบ ทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bangkokbiznews.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ